สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีใช้โปรแกรม Altium เบื้องต้นนะครับ ครับ อย่างแรกก็กดคลิกที่เปิดโปรแกรมนะครับ Altium นี้จะเป็น Altium สิบสี่จุดสาม นะครับ ครับ พอเปิดขึ้นมาสำหรับคนที่โหลด Altium มาใช้ใหม่นะครับ มันจะยังใช้งานไม่ได้ ถ้าเรายังไม่ได้ add license นะครับ ก็กดที่ตรงนี้ มาที่ add license นะครับ คลิกเข้าไป เข้าที่โฟลเดอร์ที่เราแตกไฟล์ Altium ไว้นะครับ เข้าไป กดที่ license นะครับ เลือกอันไหนก็ได้นะครับ คลิกเข้าไปแล้วก็กดเปิดนะครับ คราวนี้ก็จะใช้ได้นะครับ ก็จะมาวันนี้ก็จะมีวงจรมาลองทำกันนะครับ เป็นวงจรจ่ายไฟที่ หก โวลต์ เก้า โวลต์ และ สิบสอง โวลต์นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็กดที่ไฟล์ new project ครับ โอเค ก็จะเป็นโปรเจกต์ขึ้นมานะครับ แล้วเราก็จะมาที่สร้างที่สร้าง schematic นะครับ ก็กดคลิกขวา add new project นะครับ กด schematic นะครับ ก็จะได้หน้านี้ขึ้นมา นี่ครับ เป็นหน้า schematic นะครับ ก็เราก็ทำการ add ตัวอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ในอุปกรณ์อิเล็กทรอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ใช้ในวงจรนะครับ ก็จะวงจรนี้ก็จะมี R diode อะไรพวกนี้นะครับ add ลงมา ก็กด search ค้นหานะครับ ก็ library สำหรับถ้าถ้าใครไม่มีตรงนี้นะครับ ก็กดที่ design library ตรงนี้นะครับ ก็จะขึ้นมา เราก็ search หาไปเลยนะครับ หา R ก็กด resistor นะครับ นะครับ ในนี้จะมีอุปกรณ์เยอะแยะมากมายเลยครับ ไดโอดก็ไดโอดนะครับ เข้าไป C ก็ capacitor นะครับ C เอา ไปนะครับ หลังจากดึง อุปกรณ์อะไรออกมาหมดแล้วนะครับ ให้เราดับเบิลคลิกเข้าไปที่อุปกรณ์นะครับ นี่คือชื่อ ถ้าเราไม่อยากเอาชื่อไว้ก็กดติ๊กออก แล้วก็นี่ก็เป็นลำดับของตัวอุปกรณ์นะครับ ก็ใส่หมายเลขให้มัน อันนี้ก็จะเป็นค่าค่าของ R ค่า R นะครับ ถ้าเราต้องการอะไรก็ป้อนเข้าไป โอเค แล้วก็ตกลงนะครับ โอเค ปึ๊บ ก็จะได้รูปนี้ขึ้นมา ไดโอดแล้วก็คลิกเข้าไป คลิกออกใส่เลข C ก็ คลิกเข้าไปครับ ใส่เลข ครับ แล้วก็ ถ้าเราจะ ไม่ให้การเป็นเสียเวลาครับ เอาจะเราจะดึงอีกตัวหนึ่งนะครับ กดแท็บนะครับ แล้วกดเมาส์ลากออกมาเลย มันก็จะเป็น อาร์ สอง ขึ้นมานะครับ อาร์ สาม ขึ้นมาอย่างนี้นะ ไดโอดก็เป็น ดี หนึ่ง ดี สอง นะครับ ลากขึ้นมา ดี สี่ นะครับ นี่ครับ คลิกที่ตัวอุปกรณ์นะครับ กดแท็บแล้วก็ลากเมาส์คลิกแล้วก็ลากลงมานะครับ แล้วเราก็ทำการจัดเรียง เรียงอุปกรณ์ตามวงจรที่เราต้องการทำนะครับ ให้อยู่ในรูป schematic นะครับ ครับ หลังจากเราเรียงอุปกรณ์เสร็จนะครับ มันก็จะอยู่ในรูปแบบนี้นะครับ หลังจากเรียงอุปกรณ์เสร็จนะครับ ก็จะถึงขั้นตอนการวายสายนะครับ ลากสายนะครับ ก็คลิกที่นี่ครับ ตรงนี้ แล้วเราก็ลากสายเข้าไปครับ ลากให้ครบทุกตัวนะครับ ตามวงจรที่เราจะต้องการจะทำนะครับ ครับ หลังจากเราลากสายเสร็จนะครับ ก็จะอยู่ในรูปนี้นะครับ ก็ขั้นตอนต่อไปก็จะถึงขั้นตอนการ แอดเข้า พี ซี บี นะครับ เราก็คลิกคลิกขวาที่โปรเจกต์นะครับ add new เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กดที่ พี ซี บี นะครับ กดคลิกเข้าไป มันก็อยู่ในรูปแบบนี้นะครับ การที่จะ add เข้า พี ซี บี ได้นะครับ เราต้องเซฟ Schematic และ พี ซี บี ไว้ในโฟลเดอร์เดียวกันนะครับ ก็เราก็กดคลิกขวานะครับ Save As นะครับ แล้วก็สร้างโฟลเดอร์ที่เราจะต้องเซฟงานเข้าไปนะครับ เซฟลงไปนะครับ หลังจากเซฟงานในโฟลเดอร์เดียวกันแล้วนะครับ เราก็จะมาทำการอัปเดตลงไปใน พี ซี บี นะครับ กดที่ Design ครับ อัปเดต แล้วคลิกตรงนี้ครับ ถ้าใน Schematic เราตั้งเลขไม่ซ้ำกันทำตั้งให้มันถูกต้องหมดนะครับ มันก็จะเป็นตัวสีเขียวหมดครับ แต่ถ้าเราตั้งเลขผิดซ้ำเลขมันซ้ำกันอย่างเงี้ยครับ มันก็จะขึ้นตัวสีแดงนะครับ อุปกรณ์ก็จะไม่เข้ามาครับ หลังจากเสร็จได้อย่างนี้ครับ กดปิดไปนะครับ เราก็จะได้อุปกรณ์เข้ามา แล้วก็เราก็จะคลิกคลิกเข้าไปนะครับ กด delete ให้แถบสีแดงออกไป แล้วก็จะมาถึงการเรียงอุปกรณ์นะครับ จัดเรียงอุปกรณ์ไม่ให้เส้นเส้นนี้ครับ เส้น guideline นะครับ มันทับกันนะครับ เส้นนี้ครับ ตาม schematic ครับเรียงอุปกรณ์ แล้วก็คลิกนะครับ คลิกที่ตัวอุปกรณ์ ถ้าเราจะอยากจะหันซ้ายหันขวา คลิกแล้วก็กด space bar มันก็จะหันซ้ายหันขวาให้ครับ นี่ครับ แล้วเรียงอุปกรณ์ตาม schematic เลยนะครับครับ หลังจากเราจัดเรียงอุปกรณ์เสร็จแล้วนะครับ ก็เราก็จัดเรียงให้มันดูสวยงาม ดูไม่ทับกัน เส้น guideline ไม่ทับกันนะครับ ให้มีระยะห่างที่พอดี เพื่อที่เอาไว้เดินลายทองแดงนะครับ แล้วเราก็จะมาทำการตีกรอบกันนะครับ ตีกรอบให้เป็น เอ่อ เป็นกรอบสี่เหลี่ยม เป็นขนาดของแผ่นปริ้นนะครับ ก็คลิกที่ตรงนี้ครับ เข้าที่เส้นนี้ครับ คลิกไปหนึ่งทีก่อนนะครับ แล้วก็กดแท็บเลือกให้มันเป็น Keep Out Layer อย่างนี้นะครับ ถ้าถ้ามันเป็นแบบอื่นอยู่ก็คลิกให้เป็น Keep Out Layer Keep Out Layer อย่างนี้ครับ สีชมพูครับจำง่ายๆ แล้วก็กดลากลงมาเป็นกรอบนะครับ คลิกไปหนึ่งที ครับ คลิกนะครับ คลิกที่เส้น กด copy นะครับ กดคลิกวาง กด วางนะครับ จะได้มาอีกเส้นหนึ่ง คลิกที่เส้นนะครับ กด copy กดคลิกโอทีกด วางนะครับ นะครับทำให้เป็นกรอบสี่เหลี่ยมนี้นะครับ แล้วเราก็ ทำการตัด ขอบตัดรอบนอกออกนะครับ ให้เหลือแต่กรอบสี่เหลี่ยมนะครับ ก็คลิกที่เส้นนะครับ คลิกไปหนึ่งที กดแท็บนะครับ ให้ขึ้นสีขาวนี้ ที่กรอบนะครับ กดตรงนี้ครับ กดคลิกเลือกที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เข้าที่อันแรกเลยนะครับ กดไปปึ๊บ เห็นไหมครับ ขอบข้างนอกก็จะหายไป แล้วก็มากดที่ตรงนี้ครับ เคลียร์ให้หมด ก็จะได้เฉพาะกรอบข้างในแผ่นปริ้นมาแล้วนะครับ พอได้อย่างนี้เราก็ทำการเดิน เดินลายทองแดงเลยนะครับ คลิกตรงนี้ครับ เดินเดินตามเส้น guideline เลยนะครับ ตั้งค่าให้มันเป็น bottom layer นะครับ กดแท็บนะครับ เลือกที่ bottom กดโอเค คือ bottom layer ก็คือเป็นลายด้านล่างนะครับ ถ้าเราถ้าเป็นสีแดงก็จะเป็นลายด้านบน นะครับ เดิน ให้ดูสวยงาม ให้ดูเป็นระเบียบครับ ตามเส้น guideline ครับ หรือไม่ก็ถ้า ดูเส้นแล้วมันงงๆก็เราก็ไปคลิกดูที่ schematic นะครับว่า สายไหนเข้าขาไหนแล้วก็เดินลายทองแดงตามตามนั้นเลยนะครับ อันอันนี้คือ ผมเดินไว้เสร็จแล้วนะครับอันนี้ คลิกไปเลยครับ แล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งครับ การเดินลายทองแดงนะครับ จะเป็นการเดินแบบ เดินลายทองแดงแบบ auto run นะครับ คือมันจะ run ให้ใช้สำหรับวงจรแบบไม่เยอะ มีอุปกรณ์ไม่เยอะง่ายๆครับ มันก็จะเดินให้ ก็คลิกที่ตรงนี้ครับ เข้าที่อันแรกนี้ กดเข้าไป เราที่ Top Overlay เราเปลี่ยนให้ให้เป็น Not นะครับสำหรับใครที่อยากได้ลายทองแบบลายทองแดงแบบ ด้านเดียวนะครับ ก็กดอันนี้เป็น Not ไป โอเคนะครับ แล้วก็ตั้งค่าเส้นว่า เราอยากจะได้เส้น หนาประมาณไหน แม็กก็สูงสุดก็ผมจะเอาเป็น ศูนย์จุดเจ็ด แล้วกัน มิลก็ ศูนย์จุดห้า เนี่ย ศูนย์จุด กด apply ครับ โอเค แล้วก็กดรันเลยนะครับ มันก็จะรันให้ รันเส้นให้นะครับ อันนี้ใช้ได้สำหรับวงจรที่มัน เดินอุปกรณ์ไม่เยอะเดินง่ายๆครับ ถ้าวงจรที่มันซับซ้อนนี้มันก็จะเดิน จะเดินไม่ค่อยถูกหรือเดินไม่สวยไงครับ หลังจากเดินเสร็จแล้วก็ ตกแต่งได้ครับ เราก็เพิ่มลายเพิ่มขนาดเพิ่มอะไรได้ครับ ทำให้ดู ดูเรียบๆดู เดินง่ายๆครับ ไม่ชอบก็ลบกด ถ้าเราไม่ชอบเส้นตรงนี้ก็กดลบออกได้ คลิกที่เส้นกด ลบออก แล้วเราคลิกที่ตัวเดิมกดเดินเอาเองได้ครับ ตอนนี้ต้องก็ต้องใช้เวลาเยอะอยู่พอสมควรนะ เพราะว่าต้องเดินไม่ให้เส้นไฟสายไฟมันโดนกันทับกัน ไม่ให้ชิดกันมากเกินไป เพราะเวลาเวลาเราเอาเอามากัดปริ้นนะครับ มันจะ มันจะโดนกันเนี้ยครับ ช็อตอาจจะช็อตได้ วงจรเสียเลยนะครับ อยากจะได้กาวใหญ่ๆแล้วก็ คลิกนี่ครับ ได้แบบไหนตามอัธยาศัยนะครับ มีลูกเล่นเยอะครับ คลิกเข้าไป ก็หลังจากเราเดินลาย เดินลายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับลายที่ผมเดินเดินค้างเดินไว้นะครับเดินเสร็จไปแล้วนะครับ วงจรเดียวกันครับ แล้วเราก็ มาถึงการ เซฟนะครับเซฟ เซฟไฟล์ อันนี้ไว้นะครับ เพื่อที่เราจะไปนำไปกัด ไปปริ้นไปปริ้นแล้วก็ไปแปะแผ่นปริ้นเพื่อกัดปริ้นนะครับ ก็ คลิกที่นี่เลยครับ เราจะได้รูปนี้ขึ้นมา กดคลิกขวานะครับ เลือกที่อันนี้ครับ เอาอีกทีนะครับคลิกขวาแล้วก็เลือกที่อันนี้นะครับ คลิกขวาอีกทีครับ เลือกที่อันแรกนะครับ ก็จะได้ขนาดเป็นแบบ ว่าต้องการ ตัวอุปกรณ์ บนบนนี้ไหมแบบ เราต้องการว่าอยากเอาเส้นอย่างเดียวเอารูเอามีตัวนี้ด้วย แล้วก็อยากได้แบบไหนนะครับก็กดกดเลือกตามแบบเมื่อกี้เลยครับ สำหรับผมผมจะเอาแค่สามอันแรกนะครับ แล้วก็อันที่เหลือไม่ต้องการกด delete ทิ้งไป แล้วก็กดติ๊กอันแรกนี่กดติ๊ก ติ๊กทุกอันเลยครับ ที่สองก็ติ๊ก ติ๊กตามนี้เลยนะครับ แล้วกดโอเค มันก็จะได้อย่างนี้มาครับนี่เป็นรู รูรูเอ่อรูของอุปกรณ์นะครับ ที่เราต้องเจาะใส่อุปกรณ์เนี้ยครับ อันนี้ก็เป็นลายปริ้นนะครับ เราก็ไปปริ้นแล้วก็มาแปะเพื่อที่จะรีด รีดลงแผ่นทองแดง แล้วกัดเนี่ยครับแผ่นแผ่นปริ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นตำแหน่งของตัวอุปกรณ์นะว่าจะอยู่ตรงส่วนไหนอยู่ตรงไหนครับ อันนี้ขนาดมันยังขนาดยังไม่ใช่ขนาดจริงนะครับ วิธีตั้งให้เท่าขนาดจริงก็ คลิกขวาอีกทีครับ แล้วที่อันนี้ครับ คลิกเข้าไป อันนี้นี้ เราก็เลือกอันแรกนี้นะครับ ตั้งตรงนี้ให้เป็นหนึ่งนะครับ นี้ก็จะได้ขนาดจริงขึ้นมา นี่ครับ มันจะเท่าขนาดของจริงเลยครับ พอได้อย่างนี้ขึ้นมาเราก็ เซฟ กดปริ้นนะครับ แล้วเราก็เซฟไฟล์ให้เป็น พี ดี เอฟ เพื่อที่จะไปปริ้นเลเซอร์ปริ้น นำมากัดนะครับ กดโอเค แล้วก็สร้างโฟลเดอร์ตั้งชื่อนะครับ เท่านี้เราก็จะได้ไฟล์ของ วงจรที่เราสร้างขึ้นมานะครับ ได้ไฟล์ขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็นำไปปริ้น เป็นถ้าให้ดีนะครับปริ้นเป็นปริ้นเลเซอร์นะครับ ใส่กับกระดาษ photo แผ่นใสอย่างเงี้ยครับ แล้วก็นำมารีดกับเตารีดใส่แผ่นทองแดงนะครับ รีดให้ร้อนๆนานๆแล้วจุ่มน้ำนะครับลาย หมึกหมึกจากปริ้นเลเซอร์ก็จะติดเข้าไปใน แผ่นปริ้น แล้วก็ มันจะไม่หลุดนะครับ ถ้าใช้ใช้ปริ้นเลเซอร์ใช้หมึกเลเซอร์ครับ ก็รีดต้องใช้ความ ปราณีตระมัดระวังหน่อยนะครับ แล้วก็ นำไปกัด ลายก็จะออกมาสวยงามตามที่เราวาดเลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ มีผมผม สอนเพียงเท่านี้นะครับ ก็ถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ คอมเมนต์ติชมได้นะครับ ก็ขอบคุณครับ